ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ปองก็อยู่สวนพ่อแอ๊ดค่ะ พ่อแอ๊ด พ่อแอ๊ด เจ้าอยู่ไส
โอ้ มาพี้ มาพี้ ตักเฮ็ดน้ำหมักไปหดต้นไผ่นี่แหม กอไผ่นี่แหม เดี๋ยวเอาหน่อไผ่ออก กอไผ่ออกหน่อ
อันนี้ยอดชะอมค่ะ เจ้ากำลังเฮ็ดหยังอยู่
เดี๋ยวน้ำหมักไปผสมน้ำส้มควันไม้ น้ำทุกแนว หดเหง้าไผ่
โอ้
หดเหง้าไผ่ เดี๋ยวนะ เอาหน่อมันนี่แหม มันปีกทงกุดจีนแล้ว
ตักน้ำหมักบ่
แม่น
เอาน้ำหมักหยัง อันนี้มันใส่บ่ได้ เอาตัวนั้นล่ะ น้ำหมัก
น้ำหมัก
น้ำหมักหยังนี่พ่อแอ๊ด
น้ำหมัก อันนี้ อันนี้น้ำหมักปลา
อันนี้น้ำหมักปลา
แม่น
โอ้ย ส่ำปลาแดกเลยคืองามแท้
หมักปีกายเลย น้ำหมักได้ขวบแล้วนี่
โอ้
อันนี้น้ำหมักปลา อันนี้น้ำหมักหน่อกล้วยนี่ หน่อกล้วย
โอ้ อันนั้นหน่อกล้วยบ่นั่น
แม่น ที่ผสมกันกับน้ำหมักปลา กับน้ำหมักปลาแดก
โอ้
นี่ปลานี่
ปลาแดกแม่คืองามแท้ แต่ว่าแต่ใส่ปลาคือหลายแท้ตา
โอ้ ปลาหลายมันตายปีกายนี่ ตายได้สามกระสอบ
ปลา อบต.
แม่น
มันตาย เขาเลยมาให้
อบต. หำน้อย เขามาให้พ่อใหญ่หมักไว้ เฮ็ดน้ำ โอ้ เฮ็ดน้ำหมัก
น้ำซะมางามคักแท้
ไปผสม
น้ำแดงจึ่งขึ่งเลย
นี่
อันนี้น้ำหมักปลา
อันนี้น้ำหมักกล้วย
กล้วย พ่อใหญ่สิเอาไปหยังคะนี่
ไปผสมน้ำเทใส่กอไผ่แล้วบังคับให้มันออกหน่อ
อีหดต้นไผ่บ่
แม่น เหง้าไผ่
อู้ย ออนซอนน้ำหมักปลาทางนี้เนาะ ซะมางามเลยแท้
อันนี้น้ำหมัก
อู้ เป็นปลาแดก
อันนี้น้ำหมัก อย่าซูนไม่ได้นี่ น้ำหมักไอ้
กระชาย
กระชายไล่โควิด
โอ้ อันนี้น้ำหมักกระชาย
นี่ขวบปีแล้วนี่มีของแท้ไล่โควิด
แดงจึ่งขึ่งเลย
นี่ถังน้ำหมักนี่ที่นี่หมู่นี่แหละหมู่ของแท้ โอ้ มีแต่น้ำหมักกระชาย น้ำหมักปลา น้ำหมักหน่อกล้วย
เอาไป เอาผสมกันแล้วที่นี่พ่อแอ๊ด พ่อแอ๊ดสิไปหดอัน
เดี๋ยว ผมปิดไปก่อน
พ่อแอ๊ดสิไปหดต้นไผ่บ่
แม่น น้ำ เอาแต่น้ำนี่เด้อ ไปหดต้นไผ่ น้ำหน่อกล้วย
น้ำหน่อกล้วยกับปลาแดก
น้ำปลาแดกนี่ น้ำปลานี่ น้ำปลาเขานี่
น้ำหมักปลา
แม่น
ปลาตะเพียนอย่างดีเลย
เอาไปหด เอาไปผสมนี่ ไปผสมเจ๊จางออกอีกองค์หนึ่ง พี่มาเบิ่งพี่ องค์นี้ นี่เฮ็ดให้ ไปผสมให้เบิ่งนี่ พุ้นมีแต่น้ำหมักไว้เด้อพุ้น ห้าหกองค์ มื้อนี้ท่อนน้ำหมักไว้เบิดเลย
โอ้
เสียผสมไว้เบิดแล้วนี่
นี่ก็หมู่นี้มีแต่ถังน้ำหมักบ่ค่ะ
ถังน้ำหมักเบิดนี่ นี่ นี่ นี่
ว้า
นี่ก็ของแท้นี่ นี่ก็ เนี่ย พุ้น
โอ้
นี่
อันถังใหญ่ๆ นั่นก็แม่น
ห้าองค์ หกองค์ แม่นเบิด น้ำหมักมีสิเยียะจางออกใส่แบบหน่อไม้
ลักเบิ่งบอนพ่อใหญ่แอ๊ดก่อน
นี่มันเยียะจางเด้อนี่
เบิ่งสวนดอกไม้พ่อใหญ่แอ๊ดก่อน <laughs> อู้ เบิ่งอันนี้ก่อน สมาดอกงามแท้ โอ้ อันนี้ต้นหยังนะ เดลีจักรพรรดิ อ้อ ออกดอกงามคัก เฮ้ย อาจสิบ่มีโชคหยังหน่อยเนาะ ถืกเลขเลย <laughs> โอ้ย ดอกบักอย่างงามเลย
ไปใกล้ อย่าไปใกล้ มันสิโชคมาเลยนี่ โชคเด้นั่น ออกดอกมีแต่โชคกับโชคเด้นั่น
ออกดอกรับโชคบ่ตา
แม่น ใส่แล้วดอกมันมีจักดอกล่ะต้น
โอ้ย ต้นดอกเดียว
ฮะ
ดอกต้นเดียว งาม
ต้นใหญ่เด้ มีดอกบ่
ต้นใหญ่มันออกดอก
โอ้ บ่ออกเอง เตี้ย
ใช่
นี่มันกำลังออก มันกำลัง
เอ๊ะ บ่แม่น
ยอดมันซื่อๆ บ่
เออ
เออ นี่ล่ะมันกำลังออกดอก อย่าไปใกล้มัน
นี่พญาจงอาง
นี่กล้วยด่าง กล้วยด่างนี่ กล้วยด่าง 10 ต้นนี่
<laughs> กล้วยด่างน้อย
นี่ นี่ นี่
โอ้ย กล้วยด่างน้อย ก็หัวก็ตะเกิดพัดตุปีตะปะ
นี่บักนี่ด่างหลายกว่าหมู่นี่ นี่ นี่ ด่างมาแต่ปักษ์ใต้
<laughs> เอ๊ะ ดูผลงานหน่อยสิคะ
นี่ นี่ ปักษ์ใต้นี่ นี่ นี่ ด่างงามเลย
<laughs>
เดี๋ยวอีกปีหน้าสิขยายออกเบิดเลย นั่นได้จัก 10 20 ต้น จังสิแจกยายให้ลูกหลานไปปลูกไปหา ปลูกเล่นเฮ็ดหัวไป
อันนี้บอนดำสตูล
เออ บอนหยังก็เป็นราคาเบิดแหละ คันมันงามเด้ล่ะ คันเฮ็ดบ่งามบ่ได้ราคา
จะใส่น้ำหมักนำบ่นี่พ่อแอ๊ด
แม่น ผสมน่ะน้ำหมักหดแหม โอ้ ผสมหลายเด้อ ก็นับสมควรไหม้หมดเลยล่ะ ถ้ามันสิมืดขึ้นบ่
โอ้ย นี่ต้นนี้กำลังสิออกดอกอีกละตา
ฮะ
นี่กำลังสิออกดอกคือกันนี่
นั่น เห็นบ่ มันออกมาอีกแล้วนี่ นี่ของแท้ มันสิให้โชคเฮา ถืกแล้วเฮาลอตเตอรี่หัวงวดนี่
โอ้ โชค โชค
สองใบนะ รางวัลที่ 1 รางวัลที่ 1 เอาดอกมา นี่กำลังปล่อยน้ำไว้อยู่นี่ ปล่อยน้ำ หดไอ้กอไผ่ เอาเลยคุเลยคุเลย ผสมเจือจางออกแล้ว คันบ่เจือจางนี่ มันแห้งอยู่นี่
น้ำแม่เป็นตาเล่นดีแท้ตา
ลองอาบเบิ่งติล่ะ เย็นช่วยๆ เลย
เบ้ย น้ำเพิ่นแหม
อาบเบิ่ง
ปล่อยใส่ป่าไผ่จังซี่เลยบ่ตา
แม่น ปล่อยใส่เลย ผมปล่อยมานี่ครึ่งเดือนแล้วแหม ปล่อยใส่ครึ่งเดือน บาดนี้เดี๋ยวน้ำหมักหดเหง้าเลยคุเลยคุ
โอ้
ผสมใส่น้ำหมักนี่ เตรียมโอ่งไว้ ให้เขาก็ผสมไว้
พ่อแอ๊ดปล่อยน้ำใส่กอไผ่แล้ว แล้วบัดทีนี้พ่อแอ๊ดที่น้ำหมักที่ตักมาว่าหั่น
เออ นี่ นี่ตักมานี่ สิมาผสม
โอ้
ผสมให้นี่แหม นี่
โอ้ สิมาผสม
แม่น นี่ ผสมไว้จักหน่อย เจือจางให้มันมีจักหน่อย
โอ้ หดเทื่อละเป็นโอ่งเลยบ่ตา
นี่ เดี๋ยวได้เห็น นี่ คุนี่ นี่ คุนี่ นี่ พ่อใหญ่เสียวน้ำจากที่นี่ เนี่ย เอาน้ำนี่ คุหนึ่งนี่ น้ำคุหนึ่ง เดี๋ยวพ่อใหญ่ก็เสียเอาน้ำที่หมักไว้นี่ หมู่ซุแนวนี่ เจือจางออก บ่ทันได้เจือจางนี่
ปาด น้ำหมักแหม
มีแต่แม่ลืมน้ำส้มควันไม้มาใส่ตัวนี้
เอาตา
เดี๋ยว
ใส่น้ำส้มควันไม้นำ บรรยากาศสวนไผ่พ่อแอ๊ดค่ะ ค่ะ
นี่ น้ำส้มควันไม้ใส่สองขวดเลยนี่ พ่อใหญ่ใส่สองขวดเลย เพราะมันหลาย
น้ำส้มควันไม้พ่อแอ๊ดใส่ให้
ใส่สองขวดเลย ใส่ไล่แมงนี่เลยแหละ ไล่ให้มันบังคับไปหน่อไม้มันเกิดนี่เลยล่ะ
หน่อไม้ก็เป็นแมงคือกัน
แม่น มันเป็นแมงจับ
ถ้าใส่แล้วหน่อไม้มันก็สิกรอบสิหวานแม่นบ่
แม่น มดแมงก็บ่เข้าไปใกล้ได้ มีแนวเจาะ
พวกแมงพวกหยังก็สิบ่เข้าไปใกล้
ใส่สองขวดเลยนี่ สองขวดนี่ บาดนี้
อ๋อ
ผสมกันแล้ว
โอ้ บาดนี้ น้ำหมักโอ่งหนึ่งเลยเบิ่งแหน่ พี่น้อง
เอาน้ำมาไว้เรียบร้อย
ป๊าด แดงจึ่งขึ่งเลย งามคัก ผสมกันจักน้ำหมักแน่นี่ ผสมหยังแน่ น้ำหมักปลา
น้ำหมักปลา น้ำหมักหน่อกล้วย
น้ำหมักหน่อกล้วย
น้ำหมักสารพัด
แล้ววันที่นี่ก็ อีกอันหนึ่งก็คือน้ำส้มควันไม้
แม่น นี่ นี่ คุนี่ เจือจางออกซ้ำนี่ ตักใส่สองขันนี่
โอ้ ตักใส่คุนี่
แม่น นี่ สองขันนี่
เข้มข้นโพดเด้อบ่ตา
เออ มันข้นโลดนี่ เพราะว่ากอไผ่มัน นี่
สาดใส่เลยบ่
นี่
โอ้
นี่ เหง้า เหง้าเลยคุเลยนี่
เนี่ยพี่น้อง สาดใส่คุละเหง้า
นี่ เดี๋ยว
มันก็สิเกิดหน่อดีปานหยังแล้วนี่
นี่ เอาอีก เอาเลยคุไว้เลย
ออกหน่อนอกฤดูค่ะ
นี่
ถ้าพ่อแอ๊ดหดบาด หดปานนี้กับบัดทีนี้ก็มันก็สิออกหน่อนอกฤดูแม่นบ่ตา
แม่น บังคับได้นี่ บังคับให้ออกได้นี่
เบิ่ง เพิ่นสาดใส่เลย
โอ้ เนี่ย บังคับให้ออกเลย
โอ้
เนี่ย เงาเลยคู่เหลืองนี่
มาอยู่แล้วทางออกหน่อบัดทีนี้พี่น้อง ได้หลายปานนี้
เดี๋ยวไปมาห้านี่แล้วกัน อีกสองสาม ครับ ผมว่าครับ รถเปียก ตัวนี้บังคับใช่นี่
พ่อแอ๊ดใส่น้ำหมักแล้ว บัดทีนี้โดนมาได้มันจังออกหน่อคือ
เริ่มเลยล่ะ คันถืกน้ำหมักกับชุ่ม เพราะความชุ่มมันมาได้ครึ่งเดือนล่ะ มาใส่น้ำหมักนี่จะบังคับออกเลย นี่
กุมภาออกแม่นบ่
แม่น นี่ใส่ นี่ เอานี่มันออกหน่อแล้วนี่
เอ้ย นี่ เออ มาตั๋วกันหลายหน่อไม้นี่มาออกตั้งหัวปีแท้
นี่นะ นี่เนี่ย นี่เนี่ย มาเบิ่งเนี่ย
ฮะ
นี่
เอ้า อีหลีพี่น้อง
นี่ รถไถเบิ่งเงิน
โอ้
นั่น มันขับมาเลยเลย
นี่บ่ นี่บ่ หน่อนี่บ่
นั่นละ ออกแล้ว
ปลานั่นออกตั้งเหืองจนมายาวนี่
เออ
ของแท้เลยค่ะ
เอาเบิ่ง
ปาด ของแท้เลยพี่น้อง
บังคับมันเนี่ย
เบ้ย ออกหน่อแล้ว สิได้แกงหน่อไม้แล้วจ้าสดา แม่พี่น้อง หน่อไม้พ่อแอ๊ด <laughs> ออกก่อนหมู่เลย เจ้าออกแต่มื้อหึงเก็บว่าสิยาวแล้วพี่น้องเอ้ย
อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ฝากเงินเข้าบัญชีกองทุนหนุนกองธรรม
ออกแล้วจ้า
ถืกน้ำหมักแล้วก็ถืกน้ำเย็นหลายๆ เย็นๆ แห้ง อันจักหน่อยมันก็สิฮ้อนแห้งออกหลาย ช่วงนี้มันยังบ่ฮ้อนปานใด อากาศยังบ่ทันฮ้อนเกิน มันยังเย็นอยู่
โอ่งนั่นได้ประมาณจักกอตา
โอ้ย ได้เป็นเกือบ 100 อยู่แล้ว เขาบ่ได้เสียจางหลายเด้
บ่
คือเสียจางแค่คู่เลยพันเงินเด้ ที่เขาผสมไว้แล้วแหม ผสมไว้แล้วเขาก็เอา เจ้าของผู้ใหญ่มันหลายเนาะ เพิ่นก็อยากใส่หลายได้อยู่ล่ะ อยากใส่
เพิ่นบ่อึดนะหมัก
แม่น จักสองขันพุ้นล่ะ
อันนี้หมักเป็นปีแล้วเนาะ
แม่นนี่ สองขันนี่คือเจียจางออกคักๆ เลย
โอ้ เพิ่นมีน้ำหมักหลาย เพิ่นอยู่ทางเอาน้ำหมักหดเนาะ หน่อไม้เดี๋ยวอยู่ทางเกิด หน่อไม้ก็สิมีแต่หน่อใหญ่บัดทีนี้
แม่น
แล้วก็สิหวานและสิกรอบ เพราะว่ามันได้ถืกน้ำหมัก ถืกน้ำส้มควันไม้
ความฮ้อนมานี่ ตัวหน้าไม่หน้าฮ้อนนี่ เอาลงไปเงิน เอาเบิ่ง
พ่อแอ๊ด ตัดหน่อไม้หน่อนั่นเถอะ
โอ้ อยากกินไหม
เห็นหน่อไม้ก็อยากแกงตัวเนาะ
เดี๋ยว เมือบ้านย่าอยู่นี่ นี่ไปฝากย่าซะบ่ให้ล่ะ กลับไปฝากย่าทางบ้าน
เอา พ่อแอ๊ดสิไปอำนาจเจริญบ่
แม่น สิเมือบ้านย่ามื้ออื่น
โอ้ สิไปบ้านย่าแล้ว
แม่น สิไปฝากย่าซะบ่หน่อไม้ ย่าไปกิน เฮ้ย เฮ็ดง่ายๆ นี่ อันใส่น้ำหมักแล้วมันเสีย ปีหน้านี่ ไอ้บนปีหน้า เดือนหน้านี่
กุมภา กุมภา
เดือนหน้านี่ โอ้ย มาเอาโลดหน่อไม้พี่น้องเอ๋ย สนุกกินแล้วก็สนุกเฮ็ดหน่อไม้ส้ม สนุกให้ผู้สาว
เดือนหน้ามายามพ่อใหญ่แอ๊ดเด้อพี่น้อง
สาวมาเอาให้หลายๆ โลด
ใผอยากกินหน่อไม้เดือนหน้าค่ะ บอกเลยพ่อใหญ่แอ๊ดว่า พ่อแอ๊ดว่าเดือนหน้าได้กินแท้หน่อไม้
มันเข้าน้ำหมักจังซี่อะ บ่อยู่ มันทั้งฮ้อนทั้งปล่อยน้ำใส่หลาย
ว่าแล้วก็สิไปเอามีดมาตัดหน่อไม้หน่อนั่นแกงก่อน <laughs> มีดอยู่ไสตา ฮะ มีดมื้อวานนี่แหม
หาให้ อย่าเข้า หาให้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ใส่น้ำนี่จะนิดหน่อยก็นะ
โอ้ เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งพ่อแอ๊ด วิธีพ่อแอ๊ดหด
ครับมันดอก
กอไผ่
เดี๋ยวใส่ข้าง
เดือนหน้าได้กินหน่อค่ะ มาพ่อแอ๊ด ตัดหน่อไม้เถาะ เอามีดมา
หามีดก่อน
ทำหยังผิด ตั้งแต่สูบบุหรี่ จะไปทำลายชีวิตเจ้าได้จั่งใด
เพราะควันบุหรี่ของเจ้า ข้อยไปเป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย
นั่งเฝ้าหน่อไม้ถ่าพ่อแอ๊ดก่อน
ถ้าบ่อยากทำลายคนที่คุณฮัก เซาบุหรี่ซะเถาะครับ
เห็นมีดบ่ตา หน่อไม้หน่อใหญ่ๆ เกิดแล้วค่ะ แม่ไปหามีดอยู่ค่ะ ย่างมาชมบักยงชิดอีกก่อน
ลูกสาว 2 เมตร หลานชาย 2 เมตร
ย่างชมบักยงชิดอีกก่อน นี่ค่ะ มันใหญ่ไว ใหญ่ไวค่ะ
ทายกวัด 2 เมตร ใส่บาตรพระก็ 2 เมตร
มาแล้วบ่มีด มาแล้วบ่จ้า
โยมศีลแปดก็ 2 เมตร
ดกแฮง ดกแฮงพี่น้อง
10 เมตรไปเลย
ฮะ
มันก็เกิดน้อย มันเกิดน้อยหนึ่งเงาแหละ เอา ตัดหน่อย เอา นี่ให้
เอา ให้แม่ปองตัดบ่มาที่นี่
เออ เอา ตัดเลย โอ้ อย่าตัดสูงหลายล่ะ
แกงเอาไปด้วย เอาท่านนี่นะตา
เออ นั่น งามๆ เลย ยังมีอีกบ่ มีอีกหน่อบ่ พี่ เงานี่มันกำลังขึ้น ใส่ เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะ ที่ตัดได้นี่ มันก็งามส่ำนี่ล่ะ มันก็เป็น มันก็ถืกน้ำ มันบ่ได้ครึ่งเดือน
นี่ เห็นหน่อหนึ่งหน่อยๆ อยู่นี่
เห็นไป โอ้ ขึ้นมาอีกแล้วหน่อหนึ่ง
หน่อใหญ่ดอกค่ะ
โอ้ โธ่ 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 เริ่มเกิดตัวนี้ แหม งามบ่บาด มึงคักบ่ หน่อนี่แฮงงามนี่น้อย โอ้ ตัวปานไอ้ยกเอาเลย หน่อน้อยส่ำไอ้ยกเอาโลด เอ้า โอ้ โธ่ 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 โธ่
สองหน่อค่ะ
ไป
ค่ะ แกงหน่อไม้หวานๆ ค่ะ หน่อไม้นอกฤดูของพ่อแอดค่ะ หน่อไม้หน่อใหญ่ๆ นะคะ หวานๆ ผลงานน้ำหมักหด เอาน้ำใส่ตั้งหัวปี ถ้าเดินช่วงนี้มันก็ออกบ่หลายดอกค่ะ มันสิออกหลายประมาณเดือนกุมภาเนาะค่ะ เดือนกุมภาเขาก็สิออกหลาย เดือนหน้าจั่งถ้าว่าเบิ่งเนาะค่ะ กุมภา เจอกันค่ะ หน่อไม้สวนพ่อแอดแม่ปองค่ะ ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องมะดารักแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ